โอเคครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง DIY นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำนี่นะครับ เก๊ะหน้ารถ Nissan March รุ่นก่อนนะ รุ่นเก่าที่มันเปิดไม่ได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้รถมาจะครบปีแล้วแต่เห็นนี่ทีไรผมก็รู้สึกหงุดหงิดนะ มันปนปนปูดปูดแต่ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ ตัวเก๊ะแบบเปิดได้ของ Nissan March ตรงรุ่นเลยนะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่า Nissan March ช่วงแรกที่ออกมา มันจะไม่มี option เปิดตรงนี้ได้ แล้วพอมัน Minor Change โฉมมามันก็เลยเปิดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันมีชุดสำหรับซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ไม่แพงถูกๆเลยนะ ประมาณ 900พันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอเนกประสงค์อะไรเยอะแยะหรอกแต่ว่ามันก็ช่วยให้หายหงุดหงิดอ่ะมันเป็นอารมณ์หงุดหงิดนะครับ ซึ่งตัวเก๊ะเนี่ยมันหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เขาส่งมาให้ผมแล้วนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะใส่แทนกันเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นตรงรุ่นเลยนะนี่สีเดียวกันตรงรุ่น เก๊ะเนี่ยมันจะเปิดได้ตรงนี้นะครับ เนี่ยกดชึบ เนี่ยตรงนี้ฟึบมันก็จะเปิดขึ้นโอ้โหเปิดยากแล้วเนี่ยนี่แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ ใส่ของอะไรได้ไหม นิดเดียวครับ ใส่ได้นิดเดียว นะมันแทบไม่มีประโยชน์อะแต่ว่ามันช่วยหายหงุดหงิดอะว่ามันได้มีพื้นที่ใช้สอยหน่อยนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยจะใส่เข้าไป ซึ่งขั้นตอนในการใส่เราต้องแกะหน้าจออันนี้ก่อนนะครับ เนี่ย รถยนต์นะครับ ซึ่งไอ้หน้าจอของ March เนี่ยข้อดีมันคือมันแกะได้เลยนะครับ มันแกะง่าย นะครับ ของ March เนี่ยมันแกะง่าย เนี่ยคุณแค่เอาเนี่ยครับเนี่ยตัวงัดคอนโซลที่ผมใช้ประจำเนี่ย40-50 บาทร้านมิสเตอร์ DIY เนี่ยนะครับแซะไปตามมุมก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับคอนโซลพวกนี้เลยนะ ไม่เกี่ยวกันเลย นะครับ มันไม่เกี่ยวกันเลยกับพวกพวงมาลัยอะไรเลย มันออกมาเองได้เลยนะครับ มันเป็นแค่เดือยสปริงนะครับ เราค่อยๆแงะมันก็จะหลุดพุกออกมานะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องฝืนนะครับ พยายามแงะออกมาหน้าตรงๆนะ มันก็จะออกมา พอออกมาแล้วก็ค้างไว้นะครับ เราก็จะมาเจอน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ เอาตรงนี้ตัวหนึ่งก็ขันน็อตออกนะครับแค่นั้นเอง นะครับ เนี่ย ขันน็อตตรงนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันเอาออกได้เลยไหมนะครับ เดี๋ยวผมขันน็อตเลย เนี่ยขันออกหนึ่งตัวเอาไว้ แล้วก็ดูซิ ไหน ที่ไงเรา นะครับ ออกได้เลยไหม ขาดเหลือติดขัดอะไรอีกหรือเปล่า มีตรงไหนอีกไหม เนี่ยแค่นี้เองเนี่ย คุณเสร็จแล้ว <laughs> น่าจะเป็นคลิป DIY ที่สั้นที่สุดของผมแล้วเนี่ยครับแค่นี้ มันมีน็อตตัวเดียวตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นเดือยแบบตัวนี้เลย เดือยเดียวกันกับหน้าคอนโซลนะครับเนี่ย แค่นี้เองคุณก็เอาตัวนี้ออกมา ผมก็จะเจอ เนี่ยครับ ช่องลมเปล่าๆหนึ่งช่อง แบบนี้นะครับนี่ แค่นี้เองง่ายๆโอเค ช่องลมเสร็จแล้วก็เอาตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ ตรงศูนย์นะย้ำว่าตรงศูนย์เลยเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลย อ๋อ นี่มั้ง นี่ครับ ตัวล็อกมันอยู่ตรงนี้เนี่ยผมเกือบลืมเลยเนี่ย คุณต้องเอาน็อตสองตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ นี่น็อตสองตัวนี้คุณจะพึ่งน็อตสองตัวนี้เป็นตัวล็อกนะนี่ นี่นะครับ ผมก็งงมันไม่มีตัวล็อกตรงเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเราต้องคลายน็อตสองตัวนี้ออกก่อน โอเค คลายเพิ่ม ตัวที่สอง เป็นเดือยตัวนี้กับเดือยตัวนี้ ไม่ใช่ ต้องเข้าเลยแน่ๆเดี๋ยวเราจะดูกัน ใช่ครับ เป็นอย่างนี้เลย นี่แบบนี้เลย โอเค อ่าฮะเอานี่ แบบนี้ เวลาเปิดก็ แบบนี้โอเคเนี่ยครับได้พื้นที่มีนิดนึงแล้วเราก็จะใส่น็อตสองตัวตรงนี้นะครับน็อตที่เราเอามาเมื่อกี้สองตัว ใส่เข้าไป ขันให้พอตึงมือครับ เรียบร้อยนี่เราก็จะได้ เก๊ะ Nissan March นะครับแบบเปิดได้ แค่นี้ง่ายๆอันหนึ่ง ใส่อะไรได้ไหมมือถือสักเครื่องกระเป๋าตังค์นิดหน่อยนะครับคู่มือรถ นะครับจริงๆเขาก็มีนี่นะ แต่ว่า ขัดหูขัดตาเห็นที่ไรก็ สมควรมี นะครับเสร็จแล้วก็ใส่หน้ากากกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับค่อยๆใส่ ใส่ไม่ยากใส่ไม่ยากหน้ากากใส่ไม่ยากครับ ค่อยๆใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ แน่นๆโอเคเรียบร้อย เปิดได้เหมือนเดิมสวิตช์ เรียบร้อยครับเนี่ย เสร็จแล้วอัปเกรดนะครับ เก Nissan March นี่ แค่นี้ ตรงรุ่นก็แก๊ก ด็อกเด็ก นะฮะ นะครับ สีก็แอบใกล้เคียงนะอันนี้รถ10กว่าปีอ่ะ12 ปี10 ปีพอดี ก็เนี่ยสีก็ใกล้เคียงกันนะครับใช้ได้ใช้ได้ครับ โอเคดูแล้วไม่ขัดหูขัดตาแล้วก็คงพอแล้วกับรถคันนี้นะครับผมไม่ทำอะไรแล้ว นะเปลืองตังค์เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับบ๊ายบาย